เวลาเราจัดกิจกรรมนะครับ
ครับ
throughout the years ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อย่างเป็นทางการนะครับหรือเป็น initiative หรือเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ก็คิดว่าการที่ น้องๆมีรายชื่อเข้าไปอยู่ในกิจกรรมต่างๆนะครับก็เป็นผลก็เป็นส่วนที่ ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้ก็จะไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะมีพูลน้องๆที่น่าสนใจเข้ามา
อืมครับ ครับ ทีนี้พอมาพูดถึงเรื่องของ talent management นะครับ มันก็จะมี 3 กระบวนการใหญ่ๆที่พี่ๆชาว HR จะคุ้นชินกันก็คือค้นหาพัฒนาแล้วก็รักษา
ครับ
ทีนี้ขออนุญาตถามดรเอกในด้านของการค้นหา talent นะครับว่าThaiBev เนี่ยมีวิธีการในการที่จะselect talent pool ของเราอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ถ้าพูดถึงการใช้ Data เลยนะครับก็เราก็จะมีข้อมูลเรื่องของ
ครับ
performance อยู่แล้วนะครับก็ปีหนึ่งเราก็จะมี
ครับ
Data เข้ามาปีละ 2 ครั้ง
ครับ
ตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับใครที่เป็นผู้ที่โดดเด่นในสายตาเจ้านายนะครับคะแนนมันก็จะเด้งขึ้นมาทันทีนะครับ
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเราก็จะมีการประเมินเป็น peer scoring นะครับรุ่นน้องๆอาจจะยังทำน้อยหน่อยเพราะโอ้โหเรามีคนเป็นหมื่นใช่ไหมครับแต่ว่าขึ้นมาช่วงกลางเป็นต้นไป
ครับ
assistant manager เป็นต้นไปเรามีการทำ peer scoring พวกนี้ก็จะช่วยนะครับใครที่ทำงาน
Peer scoring
popular ระหว่างเพื่อนมี leadership ที่ดีคะแนนก็จะเด้งขึ้นมานะครับ
ครับ
อีกอันนึงซึ่งก็คิดว่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือเวลาเราจัดกิจกรรมนะครับ
ครับ
throughout the years ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อย่างเป็นทางการนะครับหรือเป็น initiative หรือเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ก็คิดว่าการที่ น้องๆมีรายชื่อเข้าไปอยู่ในกิจกรรมต่างๆนะครับก็เป็นผลก็เป็นส่วนที่ ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้ก็จะไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะมีพูลน้องๆที่น่าสนใจเข้ามาพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องมีการ
อืมครับ ครับ
calibrate นะครับเราก็จะมีกระบวนการที่เรียกว่า
ครับ
talent ของกลุ่มนี้กับ talent ของกลุ่มนี้ถ้าจับมารวมกันเราจะมองว่าอย่างไงจะมีการปรับยังไงก็ทำอย่างต่อเนื่อง ก็ถ้าหากว่าเราทำไปเรื่อยๆนะครับข้อมูลมันก็จะเริ่มเห็น pattern ที่สำคัญ อย่างว่าล่ะเราเป็นบริษัทที่เติบโตเยอะนะครับโอกาสที่จะชวนน้องๆมาร่วมแสดงฝีมือก็มีเยอะอยู่นะครับก็พอมาจริงก็จะได้เห็นจริงว่าตัวเลขที่ไหลขึ้นมากับของจริงเป็นยังไงนะก็จะมีทั้งคนที่
ครับ มันเป็นยังไง
ยิ่งกว่าตัวเลขที่เราเห็นหรือบางคนที่เรียกว่า ทำคะแนนเก่งนะครับแต่เวลามาร่วมทำงานกับคนอื่นยังต้องปรับตัวมีพัฒนาเยอะก็มีหลากหลายครับผม
ครับผมว่าดีมากเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราไม่ได้ดูแค่ performance แต่ว่าเราดูถึง engagement ด้วยว่าเวลาที่องค์กรมี activity อะไรต่างๆเนี่ย เขา engage กับ activity หรือกิจกรรมขององค์กรบ้างหรือเปล่านะครับมันเป็น
ใช่ใช่
คะแนนจิตวิสัยนะครับพี่เอกนะครับ
ใช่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 ครับใช่ครับ
คะแนนจิตวิสัยแล้วก็ผมชอบเรื่องของการทำ talent calibration
ครับ
เพราะว่า มันก็ตัดปัญหาเรื่องว่าตาเล็กตาใหญ่ค่าของคนอยู่ที่คนของใคร
อืม ครับ
ไม้บรรทัดอันนี้ตรงไม่ตรงอะไรเงี้ยครับพอเราทำ
ครับ
talent calibration เนี่ยทุกอย่างมันก็ชัดเจนแล้วเราก็มา
ครับ
adjust กันอีกที
แต่เป็นอะไรที่ต้องทำต่อเนื่องนะครับทำปีเดียวก็อาจจะยังได้ประมาณหนึ่งแต่พอทำไปเรื่อยๆนะครับเราจะมี
ครับ ครับ
คำพูดว่าเข้าใจและยอมรับบนพื้นฐานเดียวกันนะครับอันนี้ก็ยิ่งหลากหลายกลุ่มได้มาเห็นนะครับหลายๆครั้งแล้วก็เกิดความเข้าใจและยอมรับบนพื้นฐานเดียวกันเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนที่
อ่า <laughs> คำนี้ดี ครับ
หลายๆฝ่ายให้ความยอมรับและชื่นชมแบบนั้นก็ยิ่งสบายเลยนะครับ
เข้าใจและยอมรับบนพื้นฐานเดียวกัน
ยอมรับบนพื้นฐานเดียวกัน
ขออนุญาตแอบถามนะครับแล้วแน่นอนว่าเนื่องจากองค์กรใหญ่นะมีคนหลายคนและสำหรับคนที่อาจจะแบบเห็นต่างไม่ได้ standard เดียวกันอะไรเงี้ยครับ เรามีวิธีการ compromise หรือ manage คนที่ เห็นไม่ตรงกับเรายังไงได้บ้างครับพี่
มีอยู่เยอะนะครับ ต้องเรียกว่าเราคงไม่สามารถคาดหวังได้นะว่าทุกคนต้องเห็นไปในทำนองเดียวกัน
ครับ
ผมว่า keyword ที่สำคัญที่สุดก็คือการสื่อสารนะครับก็สื่อสาร
ครับ
ให้เกิดความเข้าใจนะครับว่าในกรณีแบบนี้ทำไมบางเรื่องถึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ครับ
แล้วก็ในกรณีอีกแบบหนึ่งทำไมถึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ
ครับ
ก็ตะกี้ที่พูดไปแล้วเข้าใจและยอมรับบนพื้นฐานเดียวกัน
รับ เดียวกัน
ก็คือต้องสื่อสารให้เกิดความเข้าใจใช้ ความพยายามเยอะหน่อยให้เกิดการยอมรับนะครับ แล้วก็ให้
ครับ
make sure ว่าเขาเข้าใจนะว่าพื้นฐานที่เราใช้ในเรื่องนี้เนี่ยมันมาจากไหนนะครับก็
ครับ
ยากแต่ก็ต้องทำนะต้องใส่พลังผ่าน การสื่อสารครับผม
ครับ